안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเกลจะมารีวิวนะคะรถผักไทยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ปะ
ไปไหนรถไทยมาแล้วบ่
รถไทยมาแล้ว ไปกันเถอะ
มันคิดว่าไม่ใช่นะ
ฮะ
เอ้า
ใช่ไหม
ใครบอกว่ารถไทยมา
สามีคุณเป็นคนบอก
ปกติ มันจอดตรงนี้ไง แล้ววันนี้ทำไมมันไปจอดตรงนู้นแล้วเพิ่ง6:30
ใช่ไหม
<laughs> ทำไมแล้ว
ไม่อยากเข้า
<laughs> ตอนนี้กี่โมงนะ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะ จะทุ่มหนึ่งแล้ว
จะทุ่มนึงก็ไปแล้วรถ เก็บของ
ดู1 ทุ่ม เกาหลี <laughs>
ยังไงแล้วพี่
เดินเร็วๆเดินเร็วๆรถไฟฟ้าที่นี่มันปิดกี่ทุ่มอะ
ไม่ได้ขึ้นรถไฟนะติด รถติด
รถไฟฟ้าที่เกาหลีอะ
11ก็หมดแล้วไม่มีหรอก
11ก็5 ทุ่มสิ
จ้ะ
แท็กซี่มีไหม
มี สี่อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรนะเหนื่อยเพราะปิดนัด
เออ
หันใจบออก
ยังหลับเลย เอาครอบบ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมู
มีหนูด้วย
กับหูนะเดี๋ยวนี้นะแต่ต้องถามนะแต่ว่าสมัยตะกี้มันถึง
ก็จะขี่รถไปถามเล่า
เออถามมึงเลย
เพราะว่าของพักดีครับ
ดีห้องพักดีห้องน้ำดี
แก้ก็ดี
แก้ก็ดีงานก็บ่หลาย
เลยว่า
เธอมีกุ้งพร้อมเด้อ กุ้ง ปลาปลาทู
โอ้เอาเลยพี่เอาแล้วคนใหม่ เยอะอยู่
แล้วก็ไปกี่ขวดแล้วอ่ะ
หอยแครง มะพร้าว แคบหมู แหนมเห็ด มะม่วง นี่ไง กระเทียม จักเป็ด บ่มีการถามคืออยากซื้อต้องซื้อ
นี่แบ่งหายินบ่
แล้วก็ วันเสาร์ทำงาน วันศุกร์ไม่มีโอ
เก็บกินอะไรเบียร์
ครับ เสาเลิก ทำงานเสาเลิกกี่โมงครับพี่ป้อม ตายตัววันแดนตายตัว
เอาพี่รัก
ครับผม ขอบคุณครับ
เยี่ยมมั้ย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเจ้าของ เจ้าบัตร
บรู้กัน
อ้ายปลาทูเท่าไหร่จ้า ปลาทู5,000มันโตใหญ่
ไม่เป็นไรเขาซื้อทอดมันไป
สตอไหม
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินต้องซื้อไปลองกิน แล้วก็เคย
อันนี้เบียร์อันนี้ใจหนิงนะ
ครับ
อยากกิน
ลูกชิ้น
จ้า
น้ำตาลเด้มีบ่
นี่ครับน้ำตาลนี่
น้ำตาลด้วยเอาเท่าไหร่จ้ะ
สามอย่างหมื่นครับ อันเดียว4,000
เบียร์นี่ของพี่ป้อมด้วยนี่
โอ้โอนตินน้ำแน่จ้ะ
โอนจีน12,000
โอ้ เอามันเป็นไมโลแทนดีกว่า
ไม่รู้บ่
แม่น โอนตินมันหวาน
เอานมข้นน้ำบอ
มีสินบ่
ซิน
ผ้าถุง
กินอะไรไง ซินไม่ได้เอามาขายด่วนหรอก
โอ้ยมีฮอตอันนี้
เขาว่าสิตำบักทั่วครับ
แน่นอนนี่ดีวะ
เจ้าของเอาน้ำมังนาวบ่
น้ำมังนาวกับนี่เอาบอ
เออเอาน้ำมังนาวน้ำแน่จ้ะ
กันเด้เขาจองตัวล่วงหน้าตั้งแต่6 โมงผุดเลิกงานมาปุ๊บ
ปลาไทย
ไอ้น้ำบะสั่น
เอาอย่างอีกบ่เอากระป๋องเอาอย่าง
ใส่ตะกร้าเลยครับใส่ตะกร้าเลย
เพิ่นเอามาอยู่
อ๋อโอเค
จืดบ่มีบ่โคโมดแหม
โมมี่ไหมครับน้ำโพโมมี่มิตรเล็ก
สั่งรถสั่งรถ สั่งจองเอา
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
สิลอยกินซะนะ
เอาอะไรอีก กวาดสายตาเบิ้ง
5,000ครับ
เอาไปเก็บไว้
โอ้ยส้นแก้ว
มันจะของจะเป็นยัง
พี่จ๋าคิดตังค์เลยจ้ะ
พ่อเลยครับ
พ่อละจ้ะ
5 บวก12เป็น17 17เป็น20 24 29 29,000ครับ
29,000
อันนี้แถมให้
29,000โอ้ยมีแถมพร้อม ขอบคุณนะคะ29,000
น้ำไม่ต้มน้ำไม่สด
น้ำไม่ลวกบอกพี่
ครับ
30,000
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้มันนึ่งใส่ถุงเลย
นี่3 ล้านใช่ไหม
เป็นใหญ่มาก
มีแต่ถุงใหญ่ถุงเล็กไม่มีเอายังเพิ่มอีกบ่
พอแล้วเนาะ
อะไร ไปพี่ตาไปพี่ตา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาน้ำไม่ เพราะได้ไปแจกไหม
น้ำไม่ลวกเนาะ
ครับผม
กำลัง
งอม
ออม
เอาส้มกระเจ้าไฟหรอบ่
ได้อะไรอินได้อะไร เนื้ออ๋อ
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคนได้อะไรบ้าง
เยอะแยะเลย
<laughs> เยอะแยะเลย
อะไรอ่ะ
ติดชานน้ำมันกี่
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย